ตลาดอสังหาริมทรัพย์ YP สวัสดีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ถามหาที่ดินติดคลองครับผม วันนี้เรามีที่ดินมานำเสนอครับ เป็นที่ดินติดคลองแปลงน้อยๆครับ เหมาะปลูกบ้าน มีสวนหย่อมหลังบ้าน ลงต้นไม้เยอะๆนะครับ ที่ดินติดคลองธรรมชาติสวยๆ บ้านริมคลองสวยๆนะครับ เสนอเป็นที่ดินโฉนดนะครับ หนึ่งร้อยสาม ตารางวา และมีเนื้อที่งอกจากโฉนดอีก แปดสิบห้า ตารางวานะครับ รวมเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ด้านที่ติดแม่น้ำกว้างถึง สามสิบ เมตรครับ ส่วนด้านที่ติดถนนกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ถมปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่เสมอกัน รวมถึงรับสร้างบ้านให้ด้วยครับ ที่อยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยว อยู่ริมคลองบรรยากาศดีนะครับ น้ำใสสะอาด ท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากติดต่อเจ้าของโดยตรง สามารถดูเบอร์โทรศัพท์เจ้าของได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นที่ปรับครับ พร้อมอยู่ปรับให้แล้วเรียบร้อย และก็หมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ไว้พบกับตลาด YP ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ